สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ตุ๊กจะพามาดูรถ HONDA JASS หนึ่งจุดห้า V Plus เป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง ราคาพิเศษเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องยังใหม่อยู่เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าน็อตไม่มีรอยไข น็อตเดิมไม่มีรอยไข น็อตแก้มเดิมไม่มีรอยไขเลยนะคะ ใครที่ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นกันนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ ไฟหน้า reflector ถัดลงมาในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อก็จะเป็นล้ออลลอยขอบ สิบห้า ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ใหม่กิ๊บเลย กระจกเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูในห้องผู้โดยสารด้านในกันนะคะ ภายในห้องโดยสารสีดำนะคะ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางเลย หน้าจอเป็นมาตรวัดเรืองแสงนะคะ ปุ่มสตาร์ทเป็นแบบพุชสตาร์ทมาให้เรียบร้อยแล้ว จอกลางเป็นระบบสัมผัส ขนาด เจ็ด นิ้ว ถัดลงมาเครื่องปรับอากาศอัตโนมัตินะคะ เจ้าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาดูในตัวเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ มาแบบสวยๆเลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างมากๆนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะ เบาะผ้าสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ เบาะก็ปรับพับลงได้อีกนะคะ ปรับเป็นแนวราบแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะมากๆ พี่ตุ๊กพาดูเจ้ารถคันนี้รอบคันนะคะ จะเห็นได้ว่าไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มตรงไหนเลย เพราะว่าทางบอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะ ได้รับการตรวจโครงสร้างตัวถังรถยนต์จากบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นนะคะ โดยกู่ Inspection ตรวจให้ถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดเลยนะคะ รับรองได้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ไมล์ของเราเป็นไมล์แท้แน่นอนไม่มีการกรอไมล์แน่นอนนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้ารถคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถแค่ ห้า บาทนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการเลยนะคะสำหรับของแถมของเรานะคะ ก็จะมีขัดสีเคลือบแก้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบัตรช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับประกันเครื่องและเกียร์ หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโล แล้วก็แถมฟรีน้ำมันเต็มถังกลับบ้านให้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถแวะเข้ามาได้ที่บอยออโต้กรุ๊ปสาขามีนบุรีนะคะ ร้านของเรามี สอง สาขานะคะ ตั้งอยู่ที่มีนบุรีแล้วก็ที่รามคำแหงนะคะ สามารถแวะเข้ามาได้เลย หรือโทรติดต่อสอบถามโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง ติดต่อเซลล์พี่ตุ๊กได้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้าพี่ตุ๊กจะพาไปดูรถสวยๆคันไหนอีกฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ